และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30% เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยมาชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าไม่รู้จักเราทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกม HUNTER×HUNTER NEN SURVIVOR นั่นเองนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู tier list ตัวละครที่ควรปั้นและน่าหามาเล่นนะครับและก็จะพามารู้จักวิธีการ re-ID แบบใหม่ที่ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับแค่กดคลิก 2 คลิกเนี่ยเราสามารถรีเซ็ตตัวของกาชาในตัวจดหมายนะครับแล้วรีเรื่อยๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องลบเกมลงใหม่เลยนะครับเพราะว่าเพิ่งไปเจอมานั่นเองนะครับอันดับแรกผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันเนาะเมื่อเราเล่นจบด่าน ตัวของ ที่มันเป็น tutorial ของเขาเนาะเขาจะบังคับให้เราเล่นด่าน1-1พอเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะบังคับให้เราไปที่กล่องจดหมายเนาะไปที่ขีด3ขีดบนซ้ายครับแล้วก็จะมีกล่องจดหมายตรงนี้แล้วเราก็จะกดรับของนะครับซึ่งการการันตีเนี่ยจะได้เป็นการ์ดของตัวเนเทโล ไอตัวของกรแล้วก็การันตีตัวละครระดับเนเทโลเนี่ย rank S 1 ตัวเนาะแล้วก็อีก 1 ตัวจะเป็นการสุ่มแล้วก็การ์ดอีก 1 การ์ดจะเป็นการสุ่มเพราะฉะนั้นประธานเนเทโลเนี่ยจะรีเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ของเนี่ยจะมีประมาณนี้ นี่เพชร 7,000 การ์ดกรการันตีนะครับแล้วก็จะมีตัวประธานเนเทโล rank S แจกฟรีและมันจะมีสุ่มอยู่ 2 อันก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับก็เป็นการ์ดแบบสุ่มโอกาส 5.5% ที่จะได้การ์ดพวกนี้แล้วก็จะมีตัวละคร rank S ทั้งหมดในเกมแบบสุ่มโอกาส 12.5% ที่จะได้ไปเพราะฉะนั้นใครเล็งตัวไหนไว้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเกมนี้มันจะมีอัพ rank ซึ่งปัจจุบันเราจะได้เป็นตัวสี rank ทองมาเลยใช่ไหมและต่อจากนั้นเนี่ยถ้าเราตีบวกมันจะเป็น rank ทองขั้น 1 rank ทองขั้น 2 และค่อยเป็น rank ระดับสีแดงซึ่งการที่เราจะอัพ rank ทองขั้น 1เนี่ยเราจะใช้ตัวละครของสายนั้นๆ 1 ตัวนะอย่างเช่นผมเล่นกรมันจะมีสายหมัดเราต้องใช้ตัว rank ทองของสายหมัด 1 ตัวพอจะเป็น rank ทองเลเวล2ก็จะใช้ตัวหมัด rank ทองเนี่ยตัวอะไรก็ได้ 2 ตัวแต่พอจะขึ้นจาก rank ทองเลเวล2กลายเป็น rank แดงเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวซ้ำของเขา 1 ตัวและก็ใช้ตัว rank ทองที่เป็นสายของเขาอีก 1 ตัวตัวอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้หาตัวซ้ำมาสัก 1 ตัวสมมุติเรามีเนเทโลแล้วเราสามารถรีเนเทโลได้อีก 1 ตัวนะแต่ว่าตัวละครที่เก่งมากๆเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูในตัวของการ ตัวของ tier list อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมแนะนำให้หาเลย น่าจะเป็นกร แล้วก็ตัวของน้อง ตัวนี้ครับ มากิน้องมากินะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆ ตีบอสทีเดียวตายเลยนะครับสำหรับกร แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นมากิเนี่ย เป็นตัวละครที่สามารถสร้าง damage AOE วางกับดักได้แถม skill ทุก skill ของเขาเนี่ยจะดูดเลือด เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวที่โกงมากนะ แต่ว่าเป็นสายฮิวเลือดนะ แต่ค่อนข้างโกงนั่นแหละนะครับอ่ะสมมุติผมได้ตัวมากิและอันนี้โชคดีนะ ผมสามารถไปเปิดตู้เนี่ยธรรมดาได้ ตู้ธรรมดาเนี่ยก็จะไม่ได้การันตีว่าเฮ้ยมันจะอันนี้มันจะเลือกได้ 4 ตู้เนาะ มันจะมีตัวอันนี้ไอตัวโซ่นะครับกอนตัวของคิรัวแล้วก็ตัวไอ้นี่หมอนะไอหมอเนี่ย rank ต่ำสุดเลยไม่ต้องไปเลือกนะครับ อันนี้ตัว rank ธรรมดา แต่ว่าเราก็สามารถเลือก rate up ได้อีก 2 ตัว ระยะเวลาตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ 1 วันกับอีก 15 ชั่วโมงเนาะเลือกเป็นกรก็ได้ เลือกเป็นตัวของ ไอตัว คิรัวก็ได้ ซึ่งผมอะถ้าเราจะเติมแพ็กเกจถาวร 999 บาท มันจะได้กร1ตัว ถ้าเราหาได้อีก 1 ตัวก็คือจบ หรือไม่ถ้าได้อีก 1 ตัวปุ๊บก็ไปเปิดหาอีกกล่องหนึ่งอันนี้ได้ตัวแบบ โอเค rank A หมดนะครับ มัน spoil มาแล้วเมื่อกี้อ่ะเราเปิดอีกครั้งหนึ่ง Rank A หมดมั้ง โอเค rank A หมดอ่ะถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเราเปิดกาชาเนี้ย20 ใบแล้วมันเกลือมาก เรา reset ได้ไปที่มุมบนซ้ายครับ เป็นรูปโปรไฟล์ของเรารูปกรแล้วก็ไปที่ตัวข้างล่างครับนี่ ตรงนี้ครับ เห็นไหมที่มันมีตัว D นำหน้ากดเข้าไปครับ แล้วก็กด yes แล้วก็รออีก 3 วินาที แล้วก็กด yes ใหม่ แล้วก็กดโอเคไปครับ เขาจะทำการ reset ไปหน้าแรก แล้วก็จะให้เรา re-ID ง่ายๆเลยก็คือ กดตัวเลขสีเขียวครับ กดสีเขียว ปึ๊บสีเขียวอีกรอบนึง แล้วก็กด yes สีเขียวครับ แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็เขาจะทำการ reset มาตอนที่เราเล่นจบด่าน1-1ใหม่ๆเลยนั่นเองนะครับ เห็นปะทำอย่างนี้ได้วนไปรัวๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย กดรับของใหม่ได้ ได้ของใหม่กลับคืนมาทั้งหมดเลย เนเทโร่2ตัว เมื่อกี้ spoil มาแล้ว เห็นไหม ประธานมา2ตัวเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มดูก่อน ถ้าได้กรอีก1ตัวก็ถือว่าโอเค โอ้โห เนเทโร่3ตัว กูจะรั่ว เฮ้ย จริงจังวะเนี่ย มันก็ดีแหละนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวที่ต้องการ ผมมองว่าเราควรหาตัวละครที่ไม่ซ้ำกัน 4 ตัวไปเล่นก่อนเอาซ้ำกัน 1 ตัวเพื่อที่จะขึ้นแรงแดงตัวละครที่เราต้องการ และอีก 3 ตัวเนี่ยมันต้องมีเพราะว่า 3 ตัวเนี้ยมันจะเพิ่มเลือดไปให้ตัวหลักของเรา เพราะฉะนั้นตัวเกมเนี้ยสังเกตมันจะมีเลือดใช่ไหมครับ เห็นไหม มีเลือดมี Attack ใช่ปะแต่ว่าเราจะเอาเลือดของทุกตัวละครเนี่ยไปใส่ให้ตัวหลักของเราเล่น เพราะฉะนั้น มันตัวเก่งๆหลายๆตัวมันดีกว่า เราก็สามารถรีใหม่ได้เรื่อยๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ย ผมอาจจะหาตัวของน้องมากิ1ตัว จากการรีจดหมายแล้วก็ไปเปิดกรได้อีก1ตัว ถ้าได้กรอีก1ตัวผมอาจจะไปเติมแพ็กเกจ999 บาทได้อีก1ตัวก็คือทำกรขึ้นแรงแดงอ่ะแค่นั้นจบเลยอะไรประมาณนี้ แต่ตัวที่ผมอยากได้จริงๆคือที่ผมอยากเล่นนะ คือตัวของ ไอตัว ไอ เนี่ยอะไรนะไอสายฟ้าน่ะ เนี่ยขี้รัวครับ แต่ว่าขี้รัวมันเน้นตีหมู่ แต่ว่าพอไปเจอบอสมันอาจจะเล่นยากนิดนึง เพราะฉะนั้นก็เลยแบบแต่ว่าถ้าผมโชคดีได้ขี้รัวผมก็ไปเปิดกล่องขี้รัวนะ โอ้โห ได้บิสกิต
わしが
บิสกิต rank อันนี้แล้วแต่ rank นะ บาง rank ก็ให้ rank SS เลย บาง rank ก็ให้แค่ rank C นะครับ อันนี้แล้วแต่ rank นะ โอ้โห กูเปิดตู้กรได้คิรัว กูจะรั่วสุดเลยตอนนี้ ไปเปิดตู้อื่นเลยแล้วกันมา กูเปิดมึงเลยแล้วกันมา โอ้โห ผมจะ crazy ครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู rank ของตัวละครแล้วกัน แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับเผื่อใครเล่นเกม Heartopia นะครับ ทาง Game Station Top Up นะ สปอนเซอร์เติมเงินอย่างเป็นทางการของช่องเรานะครับ เขามีกิจกรรมของเกม Heartopia นะครับเนาะชิงเงินมูลค่ากว่า 50,000 บาทนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของไอเทมในเกมนะครับที่จะเป็น collab กันกับตัว My Little Pony นะครับ หรือว่าเป็นเพชรในเกมหัวใจนะ และก็รวมไปถึงตัว gaming gear จาก Razer นั่นเองนะครับ แค่เรามาเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะมีโอกาสได้แล้ว แล้วก็หลักๆเลยเพื่อนๆก็สามารถมาดูได้ว่าเฮ้ยตัวกิจกรรมเขา ทำยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง แต่ว่า spoil เลยก็คือเราก็ไปจัดบ้านให้สวยๆ แล้วก็ให้ยอดไลค์ของเราเนี่ยเยอะที่สุดอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เผื่อใครที่ไม่อยากที่จะเล่นกิจกรรมเนี่ยเราสามารถเข้าร่วมได้โดยการที่จะไปโหวตคนที่เขามาจัดบ้านสวยๆเนี่ยนะครับเราก็จะมีโอกาสได้ลุ้นรับของรางวัลด้วยนั่นเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวนี้กิจกรรมของเกม Heartopia จาก Game Station Top Up ไว้ที่ใต้ล่างคอมเมนต์ให้เพื่อนๆไปร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Tier List ของ LD Player นะครับ อันนี้จัดโดย LD Player ซึ่งบาง Tier List เนี่ยก็จะให้น้องบิสกิตจาก rank A เนี่ยไปเป็น rank SS เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าลิงก์ของตัวของ Tier List ของ LD Player เนี่ยเขาจะให้กรเนี่ยเป็น rank SS เลย แล้วก็ มากินะใช่ไหมมาชิไหมผมจำชื่อไม่ได้ rank SS นะครับ แล้วก็ คิรัว rank S ฮิโซกะ rank S นะครับ แล้วก็ประธานเนเทโร่ rank S นั่นเองนะครับ แล้วก็ความเก่งกาจของตัวละครระดับSS เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่มีความ OP หรือว่า Overpower ค่อนข้างมากเก่งกว่าตัวอื่นในระดับเดียวกันค่อนข้างสูงเลย ไม่ว่าจะเป็นในแง่ความแข็งแกร่งทักษะความสามารถประสิทธิภาพ และก็สามารถเล่นได้ทั้ง PVE และ PVP นั่นเองสำหรับ 2 ตัวละครเนาะที่จะเป็นตัวของมากิแล้วก็คิรัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ spoil แล้วกันเนาะสำหรับตัว กรเนี่ยจะเป็นตัวโจมตี ถ้ายังไม่อัพ rank แดงนะ ถ้ายังไม่อัพ skill ขึ้นขั้นเป็นสีแดง Awake เนี่ยเขาจะเป็นการใช้กรรไกรใช่ไหมยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอ่ะเป็นการโจมตีเป็นแนวกว้างไปด้านหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าอัพ skill เป็นสีแดงแล้วก็จะโจมตี มุมกว้างทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าตัวเนี้ย key หลักเลยคือตัวละครของเขาเป็นตัวละครที่มีเลือดค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งมันเอาไปเล่นในด่านหลายๆด่านได้เพราะว่าถ้าเราเลือดเยอะมันได้เปรียบไง นี่อย่างที่บอกคือถ้ายิ่งเลือดยิ่งเยอะอ่ะมันยิ่งได้เปรียบตัวละครตัวอื่นมากๆเนาะถ้าว่าพลังตัวละครตัวอื่น damage เยอะจริงแต่ถ้าเลือดน้อยเนี่ยโดนตีแป๊บๆก็ตายแต่ว่าตัวเนี้ยมีจุดเด่นคือตีกว้างเลือดเยอะแต่ว่าข้อดีของมันคือ ultimate ครับจะสามารถสร้าง damage ใส่ศัตรูแบบวงกว้างแต่ว่าโจมตีเนี่ยหมัดเดียวตายได้เลย ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบเป็นค้อนเนี่ย ทุบเข้าไปเป็นตัวละครที่โจมตีแรงที่สุดในเกมและสามารถโจมตีทีเดียวบอสตายได้แถมยังเพิ่ม critical อัตรา critical ของตัวเองในระยะเวลาหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากๆแล้วก็เดี๋ยว spoil นะครับคุณเนโบอัพตัวนี้ rank ลุงแล้วเพราะฉะนั้นเก่งมากๆแบบกำปั้นเดียวคือตายเลยนะครับบอสตายเลยแล้วก็มาที่ในส่วนตัวของตรงนี้นะครับ ตัว rank SS อีก1ตัวนะครับ เป็นตัวละครมากินะมาชินะ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครสาย support แต่ว่าทุก skill ของนางเนี่ยจะเป็นการโจมตีวงกว้างและมีการวางกับดักสร้าง damage รัวๆแถมทุก skill ยังสามารถดูดเลือดได้เพราะฉะนั้นมันเป็นสาย support เกมนี้หาเลือดยากมากมันไม่เหมือนเกม PC ที่แบบเล่นฟรีๆไงเกมนี้พอมันเป็นเกมมือถืออ่ะการดูดเลือดมันหายากมากการฟื้นฟูเลือดเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าโกงมากๆมันดูดเลือดได้อะทำให้ทีมสบายขึ้นเยอะเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมมองว่าอาจจะเล็งๆเป็นการรีจากจดหมายหาตัวแรกด้วยซ้ำและอีกอันนึงอาจจะไปรีหากรหรือไม่ก็ขี้รัวก็ได้มันมี2ตู้เนาะแต่ผมก็เชียร์เป็นกรให้ได้1ตัวแล้วก็อาจจะเติม999บาทได้อีก1ตัวทำขึ้นแรงแดงก็จบแล้วนะครับแล้วก็อีก3ตัวละครก็จะมีประธานเนเทโลนะครับเป็นการโจมตีระยะไกลอันนี้ก็โจมตีวงกว้างค่อนข้างเยอะเลยสำหรับตัวของ ฮิสุกะนะครับแต่ว่าตีกว้างที่สุดคือจะเป็นที่รัวทีเดียวหมด map เลยแต่ว่าอย่างที่บอกมันก็เหมาะกับการเคลียร์มอนไงแต่ว่าไอเนี้ยมันตีบอสอ่ะมันปุ้งเดียวตายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเราอยากหาตัวไหนแต่ที่ผมเชียร์ก็ถ้าในจดหมายเนี่ยหาเป็นมากิก่อนนะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเลือกเอาเลยอาจจะเป็นกรเป็นคิรัวหรือถ้าโชคดีรีหาได้ประธานเนเทโลอีกตัวหนึ่งก็จะทำขึ้น rank แดงได้เพราะมันแจกการันตีประธานเนเทโลไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็สามารถรีหาอีกหนึ่งตัวประธานเนเทโลก็ได้นะครับหรือว่าในจดหมายเนี่ยให้มันซ้ำประธานเนเทโล2ตัวก็อาจจะสบายหน่อยขี้เกียจรีได้ไหมเล่นประธานเนเทโล rank แดงแม่งไปเลยแต่ผมก็จะไปรีตัว support มากิก่อนทำให้เรา เล่นด่านง่ายๆนะครับ มีดูดเลือดนะ เพราะฉะนั้นก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน เราลองรีอีกสักเล็กน้อยนะครับ โอเค มา ปึ๊บตัวอะไร โอ้โห ประธานเฮโร่2ตัว ผมจะ crazy เลยครับ วันแรกเนี่ยแจกใบกาชาแค่10ใบเนาะ แต่ว่าวันนี้
俺の目的はズバリ。
อันนี้เป็นวันที่3แล้วมั้ง แจก20ใบ ค่อนข้างดีนะ เฮ้ย ผมเห็นอย่าบอกในเฮโร่กูว่าแล้ว หัวโล้นๆคุณพี่ โอ้โห แม่งเอ้ย เพิ่งเคยเจอครับ ครั้งแรกเลยรีแล้วได้ตัว S 2ตัวในโลเดียว ว้า มันน่าจะเป็นกรกับคิรัวอะผมเล่นเลยนะเนเทโร่มันได้2ตัวแล้วอะมันมี3ตัวแล้วเนเทโร่ผมแบบโอ้ไม่เอาอะเนเทโร่3ตัวเลยแม่งเอ้ยเพื่อนอะโอเคก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์นะเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ